นี่ก็เข้าปีที่สองแล้วนะที่แก๊งสาวใหญ่อยู่พวกเราไม่ได้สนุกสนานเหมือนกันปีก่นกอนมึงเรามีกันแค่2คนเองมึงเรียกแก๊งไว้หรอวะจิมเอ็งจำได้ไหมเมื่อวันที่13เมษายนพุทธศักราช2,561เอ็งเคยแดนกระจายเพื่ออ่อยผู้ชายอย่างเมามันอย่างที่เอ็งไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนแต่พอมาปีนี้นะสิ ความสนุกความตื่นเต้นมันก็หายไปแพดชั่นที่ฉันจะหาผู้ชายมันก็หมดไปเอานะพี่ปีนี้ไม่ได้เล่นปีหน้าโควิดหายพี่ก็ค่อยกลับมาเล่นกันก็ได้ไงน้องไม่เข้าใจหรอกว่าการนั่งนับรอวันส่งการให้มาถึงเพราอคนหาความสนุกและความตื่นเต้นมันเป็นยังไง เข้าใจสิพี่เข้าใจมากด้วยเราเข้าใจทุกคนที่รอคอยวันนี้มานานในเมื่อเราทุกคนไม่สามารถตื่นเต้นและสนุกด้วยน้ำได้เราก็จะตื่นเต้นด้วยราคาอันร้อายของฟังเขาก่อนต่อนะดังนั้นเราจะให้ทุกคนได้ตื่นเต้นด้วยราคาอันร้อนแรงเพื่อให้ทุกคนได้สาดความสวยฉ่ำด้วยส่วนลดแบบ ด้วยส่วนลดสูงสุดถึง70% 70%วันนี้ถึง30เมษายนตนี้เท่านั้น30เมตาย <30 S 1> เท่านั้นรถราคาช่ำๆๆขนาดนี้รออะไรล่ะคะทักเลยทักเลย